รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะรายการส่องธรรมยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของพระสุปฏิปันโนพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรื่องราวของวัดต่างๆที่ได้ทำหน้าที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้พุทธศาสนิกชนต่อไปค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดนั้นติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างแท่นประดิษฐานพระสมเด็จองค์ปฐมศรีรัตนมงคลณ มณฑลพิธีวัดอ้ออีเขียวตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนำโดยพระมหาอดุลวิทย์เจ้าอาวาสวัดอ้ออีเขียวให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระปิฎกโกศลเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีมาเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์และคุณผ่องศรีว่องกุศลกิจเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจในอำเภอบ้านโป่งกัลยาณมิตรวรพัฒน์เจิมจิตผ่องและกัลยาณมิตรดวงสมรศาสนบัณฑิตกิจกรรมในภาคเช้าเริ่มจากพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สำหรับกิจกรรมในภาคบ่ายเริ่มจากพิธีรำบวงสรวงโดยคณะนางรำจากชมรมต่างๆกว่า500ชีวิตที่ฟ้อนรำได้อย่างสวยงามจากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่คณะนางรำเสร็จแล้วเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์โดยประธานในพิธีทำการตอกเข็มทองเข็มเงินและไม้มงคล9ชนิดจากนั้นวางแผ่นศิลาฤกษ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพร่วมอีกจำนวนมากพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระมหาอดุลวิทย์จันทสาโรเจ้าอาวาสวัดอ้ออีเขียวพร้อมรับฟังธรรมะและกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรมทางช่อง 5 นะวันนี้นะอาตมาภาพพระมหาอนุวิทย์จันทสาโร เจ้าอาวาสวัดอ้ออีเขียวพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 24 ได้มีโอกาสสร้างพระสมเด็จองค์ประถมศรีรัตนมงคล หน้าตัก 10 เมตร ความสูง 15 เมตร ซึ่งมีประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือพระปิฎกโกศล เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เป็นประธานอุปถัมภ์และมีคุณกมลว่องกุศลกิจ เป็นประธานฝ่ายคารวาส และมีกัลยาณมิตรคือคุณดวงสมรศาสนบัณฑิต คุณวรพัฒน์เจิมจิตพอง ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรในการร่วมสร้างพระสมเด็จองค์ประถมศรีรัตนมงคลแห่งนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งมีการวางศิลาฤกษ์เป็นครั้งแรกในการสร้าง แท่นประดิษฐานองค์สมเด็จพระ ศรีรัตนมงคลในคราวครั้งนี้ ได้มีคุณกมลว่องกุศลกิจเป็นตัวแทนฝ่ายคฤหัสถ์ แล้วก็มีประชาชนในท้องที่ชาวบ้านอ้ออีเขียวจังหวัดใกล้เคียงร่วมกันวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ราว 400 กว่าท่าน ในช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงพิธีในการบวงสรวง ส่วนตอนช่วงเพลก็จะมีถวายเพลพระภิกษุสมณศักดิ์100 รูป หลังจากนั้นเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงก็จะเป็นการพิธีรำบวงสรวงจากคณะนางรำทั่วสารทิศมีชาวบ้านอ้ออีเขียวเป็นต้น รวมแล้ว 500 กว่าชีวิตที่รำบวงสรวงเป็นพุทธบูชาในคราวครั้งนี้ก็ขอเชื้อเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมสร้างองค์สมเด็จพระปฐมศรีรัตนมงคลหน้าตัก 10 เมตรสูง 15 เมตรนี้ขอเชิญร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายหรือสิ่งต่างๆที่ญาติโยมจะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบารมีธรรมในคราวครั้งนี้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์มีคติธรรมในเรื่องของ สร้างความสุขมาให้ คือสุโขบุญจสะอุจโยการสะสมบุญนำสุขมาให้ขอให้เรานั้นนำธรรมะของพระพุทธองค์ไปประพฤติปฏิบัติ3ข้อง่ายๆจากโอวาท3คือ 1. ไม่ทำบาปทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจ ประการที่2ให้ทำความดีคือทำความดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจประการที่3ทำจิตใจให้ผ่องใส3ประการนี้เราลงมือทำเมื่อไหร่ก็เกิดความสุขกายสบายใจเมื่อนั้นขอเจริญสุขสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการส่องธรรม กับผมนายวรพัฒน์เจิมจิตผ่องเคยมาสร้างพระศิวลีที่อยู่ด้านข้างหลังผมนี้ ตอนนี้ทางวัด มีนโยบายที่จะสร้างองค์พระปฐม ตอนนี้วันนี้ผมได้มาวางศิลาฤกษ์ ฐานพระประธานที่วัดอ้ออีเขียวนี้ อยากเชิญชวนสาธุชนทุกท่านมาช่วยกัน สร้าง เสริมพระพุทธศาสนาเพื่อให้จรรโลงต่อไปในอนาคตนะครับ
ขอให้เราตั้งมั่นค่ะว่าเราจะเป็นชาวพุทธที่ดี ขอให้เราเชื่อมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวของพระพุทธศาสนาจะยังคงมั่นคงตลอดไป วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418